แดดเที่ยงฟ้า สิบสองนาฬิกาตรงพี่น้อง ฮ้อนว่าเป็นหัวล้านสิแตก แต่ว่า พืชผักของเฮาก็ยังสดชื่นบ่เหี่ยวนะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นต้นอ่อนต้นแก่เบี้ยอ่อนเบี้ยแก่ ยังตั้งตรงสวยงามนะครับพี่น้องนะนะครับ ตั้งตรงสวยงามไม่ยุบนะครับพี่น้องบ่ยุบบ่เหี่ยวนะครับ บ่ว่าจะเป็นผักผักหอม นี่ครับพี่น้อง แข็งกีดี ลำต้นตั้งตรงสวยงาม นะครับไม่เหี่ยวนะครับเบื้องหน้าดินอาจจะดูแห้งนะครับหรือจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวยายแก้วจะมะลิ ใบแก่ที่มันยุงยุงแล้วนี่คือใบแก่มันนะครับต้องได้มะลินะครับบ้านเขาเอิ้นว่าลิขีตานะครับบ่เหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะนะครับไม่เหี่ยวเลย อ่ะพ่อใหญ่เศร้าทุ่งมีสูตรใดเฮ็ดให้ปุ๋ยแข็งแรงบ่เหี่ยวใช่อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาปรุงสูตรปุ๋ย ต้านความแห้งแล้งต้านความร้อนต้านแสงแดดนะครับเมื่อใส่ไปแล้วพืชผักแข็งแรงบ่เหี่ยวง่ายลดการคายน้ำได้ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกัน สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอาจากต้นคลิปที่พี่น้องเห็นนะครับ จะเห็นว่าแม้แดดเที่ยงฟ้านะครับฮ้อนเปรี้ยงๆนะครับแต่ผักของเฮาก็ยังสดชื่นยืนต้นอยู่บ่แสดงอาการเหี่ยวบ่แสดงอาการขาดน้ำนะครับก็เนื่องจากว่า เฮาได้ปุ๋ยดีนะครับไปใส่เฮ็ดให้พืชเขาเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ ลดการคายน้ำผนังเซลล์แข็งแรงดีนะครับซึ่ง พืชได้แบบนี้ก็เนื่องจากว่า ปุ๋ยของเฮาที่ผลิตขึ้นนะครับที่เฮ็ดขึ้นไว้ถ้าใส่นี่ มีส่วนผสมของ หลายๆตัวนะครับพี่น้อง มีส่วนผสมของวัตถุดิบหลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ช่วยให้พืชแข็งแรงนะครับ นะครับ ปุ๋ยน้ำสูตรโพแทสเซียมนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ใสๆนี่ก็คือน้ำหมักจากขี้เถ้านะครับก็คือน้ำขี้เถ้านั่นเองนะครับเถ้าแช่จน ได้น้ำขี้เถ้าใสโตตะกอนนะครับมีความเป็นด่างสูงนะครับพี่น้อง นะครับ นอกจากมีโพแทสเซียมแล้วนะครับในขี้เถ้านะครับ ก็ยังมีซิลิก้านะครับพี่น้องมีซิลิก้านะครับ เฮ็ดให้พืชแข็งแรงนั่นเองนะครับพี่น้อง ต่อมานะครับ อันนี้เป็นน้ำหมักจากกากกาแฟนะครับพี่น้องซึ่งปล่อยให้ตกตะกอนดีแล้วแล้วก็ลิ้นเอาแต่ส่วนที่มันใสมานะครับอยู่ในนี้นะครับ จะให้ ไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสสูงนะครับพี่น้องนะครับจะช่วยให้พืชเขียว นะครับพี่น้องเขียว จะเริ่มเติบโตเร็วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักปลานะครับพี่น้องให้ไนโตรเจนสูงขึ้นกันแล้วก็ให้ธาตุอาหารอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันธาตุอาหารร่วมต่างๆนะครับช่วยให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงดีนะครับพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็น ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากไข่หรือบ้านเขาเอิ้นว่าฮอร์โมนไข่นั่นเองนะครับพี่น้องนะ นะครับตัวนี้ก็กระตุ้นให้พืชแตกตาแตกใบได้ดีแตกรากได้ดีนะครับพี่น้อง ต่อมาก็ฮอร์โมนนมสดนะครับหรือปุ๋ยหมักจากนมสดนะครับตัวนี้ก็ให้ธาตุไนโตรเจนกับพืชแล้วก็ให้ธาตุอาหารอื่นๆนำที่เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นน้ำหมักมูลวัวบริสุทธิ์นะครับจะได้จะว่าบริสุทธิ์เพราะว่าผ่านการกรองเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับได้มูลงัวล้วนๆนะครับพี่น้อง ได้มูลงัวล้วนๆนะครับ อ่ะไม่มีกลิ่นนะพี่น้องเนาะ นะครับเป็นสีน้ำตาลดำนะครับอ่ะนี่นะคือส่วนผสมต่างๆที่เราจะเอามาผสมเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวชาวทุ่งจะลองผสมให้เบิ่งนะครับที่จริง ก็มีดอกแต่มันยังบ่หลายเดี๋ยวจะลองผสมให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับโดยใส่นี่นะครับอ่ะมีหลายเฮ็ดหลายไม่น้อยเฮ็ดหน่อยอันนี้ ผสมว่าจะใส่ ประกอบกับเพชรเป็นตัวอย่างให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำ นะครับใส่น้ำหมักมูลวัวลงไปนะครับ อ่ะเอาลงไปจักสองลิตรเนาะนะครับ ใส่น้ำหมักมูลวัวลงไปสองลิตร อืม นะครับประมาณสองลิตรเพราะว่าขวดใหญ่นี่กับสองลิตรอยู่แล้วเนาะนะครับ ได้น้ำหมักมูลวัวสองลิตรแล้วนะครับ ต่อมาก็ตามด้วยน้ำขี้เถ้านะครับหนึ่งแก้วหรือสองร้อยซีซีนะครับ น้ำขี้เถ้านะครับเป็นตัวที่เฮ็ดให้พืชเฮาแข็งแรง นะครับ เป็นน้ำขี้เถ้าที่เฮา กันเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็น้ำขี้เถ้าบริสุทธิ์อีกแล้วนะครับ ทุกอย่างที่เอามาเฮ็ดนี่ล้วนแต่ บริสุทธิ์ผุดผ่องเนาะนะครับ ใส่ไปเลยนะครับนี่ ครับ นอกจากจะให้ธาตุอาหารซิลิก้ากับพืชให้ธาตุฟอสโพแทสเซียมกับพืชแล้วนะครับยังช่วยลดความเป็นกรดของน้ำหมักต่างๆที่อยู่ในนี่นะครับด้านด้านหลังนี่มีคุณสมบัติเป็นกรดทั้งหมดเลยนะครับการใส่ก็ต้องใส่ระมัดระวัง แต่เมื่อใส่น้ำขี้เถ้าลงไปก็อาจจะเฮ็ดให้ความเป็นกรดเจือจางลงต่อมาก็ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากกากกาแฟนะพี่น้องเนาะกับหนึ่งแก้วคือกันนะครับ โอ้หอมกาแฟห่วยๆเลยพี่น้อง ยังมีกลิ่นกาแฟเหลืออยู่นะครับ อ่าลงไป ต่อมาก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากปลา ไม่ใช่ว่าเอานอนน้ำอยู่บ่ฮะถ้ามันลงไปก็เอาขึ้นกันเนาะนะครับ อันหนึ่งแก้วคือกันนะครับ เดี๋ยวจะตักออกก็ได้นอนถ้าบ่อยากได้ก็ได้ อันนี้ก็บริสุทธิ์คือกันเนื่องจาก กรองเอาส่วนที่เป็นน้ำใสๆนะครับกากมันเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักตัวอื่นแล้วนะครับ ใส่ลงไป อ่ะมีหนอนลงไปน้ำพี่น้องบ่เป็นหยังนะครับ ได้ปุ๋ยซีน้ำหมักปลาลงไปอย่างละหนึ่งแก้วเลยพี่น้องนะครับ ต่อมาก็ ปุ๋ยซีน้ำหมักไข่นะครับพี่น้องหมักจากไข่นะครับ อืมกันหนึ่งแก้วคือกัน โอ้มีกินพิเศษเพิ่นนี่กินเฉพาะ อ่า นะครับหนึ่งแก้วคือกัน อืมหอมเป็นตะแซ่บ กินนงนงจะได้บัว <laughs> คือน้ำปลาแดกปรุงสำเร็จเนี่ย นะครับ จากนั้นก็ต่อมาก็ นมหมักนะครับพี่น้อง นะครับนอกจากจะให้ฮอร์โมนให้ธาตุอาหารเพื่อยังช่วยทำให้ดินร่วนซุย หรือละลายดินดานนั่นเองนะครับพี่น้อง นมหมักนะครับ อ่ะหนึ่งแก้วคือกัน ลงไป อืมเรียบร้อยพี่น้องเท่านี้แหละครับส่วนผสม จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน นะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เก็บไว้ใส่พี่น้องนะครับ ซึ่งก็จะได้น้ำสีแบบนี้นั่นเองนะครับเนี่ยตัวที่ข้าวทุ่งเฮ็ดไว้นะครับ นะครับคนให้เข้ากันนะครับ นะจะมีสารบางตัวทำปฏิกิริยากันแล้วก็ตกเป็นตะกอนก็บ่เป็นหยังนะครับไม่เป็นไรนะครับ ส่วนใดที่ไม่เป็นตะกอนนะครับเขาก็กรองออก เอาไปใส่กับดินเพื่อให้จุลินทรีย์ย่อยอีกทีหนึ่ง ส่วนน้ำใสนะครับเขาก็นำไปใส่ในการลดพืชผักนะครับ จะเฮ็ดให้พืชแข็งแรง ไม่เหี่ยวง่ายทนร้อนนะครับลดการคายน้ำทำให้เซลล์แข็งแรงว่าง่ายคือทุกอย่างใส่ปุ๋ยนี่แหละครบวงจรเลยพี่น้องนะครับ ทั้งป้องกันโรคและแมลงได้น้ำอ่าโรคแมลงอย่างน้ำขี้เถ้านะครับพี่น้องนะครับน้ำขี้เถ้านะครับ อ่าหรือพี่น้องมีน้ำมักตัวอื่น อ่านอกไปเหนือไปจากนี้อาจจะมีปุ๋ยอินทรีย์น้ำมักจากนอกกล้วยอ่าพี่น้องมีน้องมีน้ำปุ๋ยอินทรีย์น้ำมักจากผลไม้ผลไม้ก็ใส่ลงไปได้คือกันพี่น้องนะครับใส่ตามลงไปได้เหมือนกันนะครับ เฮ็ดจะเฮ็ดให้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำเฮามีคุณภาพยิ่งขึ้นมีธาตุอาหาร หลายขึ้นนะครับพี่น้องนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับเสร็จสำหรับ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรทำให้พืชแข็งแรง ต้านความร้อนต้านเหี่ยวต้านแสงแดดได้ดีไม่เหี่ยวง่ายนั่นเองนะครับ อ่ะลองเฮ็ดใส่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยเศร้าถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับเฮ็ดแล้วกันเก็บไว้ห่มนะครับพี่น้องเก็บไว้ในห่มนะครับ เรียบร้อยพี่น้องนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรร่วมนะครับอ่ะก็เฮ็ดให้เบิ่งหลายทุกคลิปแล้วล่ะเฮ็ดให้เบิ่งหลายคลิปแล้วนะครับแต่หลายท่านเห็นอ่าพืชผักก็จะชอบทุ่งทายช่วงแดดจัดๆเป็นหยังคือบ่เหี่ยวนะครับก็ด้วยคุณสมบัติของปุ๋ยที่ว่านี่นี่นะครับพี่น้องนะครับ ผสมน้ำลดลงดินนะครับน้ำหนึ่งบัวหรือน้ำสิบลิตรนะครับ เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำครึ่งแก้วก็ได้นะครับพี่น้อง ครึ่งแก้วก็ได้หรือสองเป๊กนะครับครึ่งแก้วเขากินน้ำเนี่ยนะครับพี่น้อง ผสมลงไปแล้วก็ลดลงดินเลยนะครับ อ่าแต่แนะนำว่าให้รดช่วงเช้าๆเนาะแดดเที่ยงฟ้าก็จะไปหดมันได้ล่ะจากบ่เหี่ยวก็สิกลายเป็นเหี่ยวเด้นะครับ รดเช้าหรือเย็นนะครับพี่น้องครับช่วงที่แดดอ่อนๆนะครับ ลดลงไปให้เขาไปอยู่ในดินส่วนที่เปียกใบก็เปียกใบส่วนใหญ่ก็ลงดิน เมื่อลงไปอยู่ในดินนะครับ เจอความชื้นเข้าไปนะครับ จุลินทรีย์ในดินก็จะย่อยสลายอีกเทื่อนึงหรือส่วนใดที่เป็นประโยชน์พืชนำไปใช้ได้แล้ว เมื่อไปสัมผัสกับรากพืชรากพืชก็จะดูดขึ้นไปใช้เลยนะครับ ทำให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงเร็วนะครับพี่น้องเห็นบ่ไทยบางอาทิตย์ก่อนนี่แปลนจังป้างอยู่ไทยอีกบางวันนี่เขียวตึ๊บนะครับพี่น้องอ่ะลองเฮ็ดไว้ใส่เบิ่งพี่น้องนะครับ เป็นสูตรง่ายๆมีหลายท่านถามซื้อนะแต่จริงก็บ่อยากขายดอกเพราะว่าเอาเลยเอามาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องก็ลองหาเบิ่งนะครับ บ่แม่นว่าพี่น้องให้ความนิยมขายอย่างเดียวถล่มทลายโฆษณาซะเวอร์จังซี่ก็บ่แม่นครับพี่น้องนะครับเฮาเป็นเกษตรกรนำกันนะครับอันใดดีอันใดเฮ็ดแล้วใส่แล้วเข้าท่าได้ผลก็ส่งเสริมกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่แม่นอุบไอ้สูตรเด็ดไอ้บอกบ่ได้สูตรเด็ดสูตรเด็ดผมบ่แม่นนะครับ สำหรับชาวทุ่งบ่มีสูตรเด็ดบ่มีอุบบ่มี สูตรเด็ดนะมีแต่บ่มีเคล็ดลับบ่มีหยังนะครับบอกเบิดนะครับเปิดเผยเป็นคนเปิดเป็นคนเปิดเผย <laughs> อ่ะอ่ะคลิปนี้เท่านี้ก็นะพี่น้องสวัสดีครับลองเฮ็ดใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ